แกจะเลยแหละ แกเคยไอ้นี่อยู่อยู่ที่บ้าน <laughs> อ๋อ ระวังขึ้นเอ่อสัตว์เอาเด้อนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ ไปเด่นบ่ได้นะระวังขึ้นเอาเจ้าไปลงน้ำดิ ดาวเอ้ย ดาว ระวังขึ้นสัตว์เอาลงไปผุนนะจะบอกให้ คลื่นแรงมากนะ เออ ดาวเอ้ยระวังขึ้น ดาว ระวังคนคืนสัตว์เอาคนลงไปผุนเด้จะบอก เห็นไหมน่ะ เออ อีกคนหนึ่งก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ นะ เออ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์นู่นน่ะ นู่น แม่ลูกก็ไปทางโน้น แม่อีหยังละเนาะศูนย์ <laughs> นั่งไม่ที่ <laughs> นั่งไม่ที่
แม่งอันนี้เขาหลายเนาะแม่งขี้โนด
ปิกนิกกับครอบครัวค่ะทุกคน นู่นหลานชาย หลานชายใส่ชุด อืม หลานชายสุดหล่อ
งานน้องถือ
อีกคนหนึ่งคุณค่ะ บ่เฮ็ดหยังเลย ถ้ามาเล่นน้ำกับบ่เล่น
สอบไปแก่
ไปตั้งแต่นั่งใหม่อยู่พุ่นน่ะ
นางทาย
บรรยากาศทะเลค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ <laughs> ทะเล อ่า ติดโรงแรมค่ะทุกคน คลื่นแรงมาก ตอนนี้ฝเอ่อพ่อใหญ่ฝรั่งกับลูกเขยไทยก็ไป sailboat นะคะ อันนี้นั่งรอนะคะทุกคน ทะเลค่ะทุกคน <laughs> แต่คลื่นแรงมาก แล้วก็ เรือเป็น sailboat ค่ะ เขาก็ไม่ให้เราไป โดยลำพังนะคะ เราต้องมีพนักงานของโรงแรมไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ สามีก็ไปอยู่นะคะ นู่นอยู่ในทะเลนู่นค่ะ มาแล้วข้ามฝั่งมาแล้ว อืม พนักงานโรงแรมเขาก็ จะช่วยเราเอา sailboat เข้าฝั่งนะคะ อันนี้ก็ เขาก็ไม่ให้เราไปโดยลำพังนะคะ ก็มีพนักงานเอ่อคนหนึ่ง นั่งไปด้วยนะคะ โอ้ จังสันแล้ว ไปแจ้งนั่นแหละ โอ้ขึ้นแรงมากเลย